สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่หวานอยากแนะนำเป็นตัว ปาเจโร่นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 GT Premium เป็นตัว Edition คำว่า Edition ของเขานะคะ ภายนอกเดี๋ยวหวานพาดูเลย ตัวนี้นะคะเป็นกระจังโครเมียมมาให้ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องรอบคันแล้วนะคะ ส่วนหลังคาตัวนี้นะคะเป็น two-tone สีขาวดำลงในเล่มเลยนะคะพี่ แล้วก็เจ้าของเก่าตัวนี้ติด Kevlar มาด้วยนะคะ ที่หูกระจก ส่วนด้านข้างมาช่างกล้อง เดี๋ยวหวานจะพามาดู ตัวนี้นะคะเป็นล้อขอบ 18 นะคะ มาจากโรงงานเลย ให้ยางมาดีมากเลยนะคะพี่เป็น Bridgestone Bridgestone นี่เป็นยางค่อนข้างดีมากราคาสูงอยู่กันทีเดียว ข้างในนะคะเขาทำเบาะมาตัวนี้มันจะสะท้อนแสงนะคะ จะไม่เก็บความร้อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะช่างกล้องพวงมาลัย เดี๋ยวเราให้ดูฟังก์ชันบนพวงมาลัยกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มี Paddle Shift มาให้ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ออกนอกเลน lane keeping แล้วก็มี ฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ให้เยอะทีเดียว ด้านหลังตัวนี้ให้ตัวชาร์จมาด้วยนะคะ แทบทุกจุดเลย อันนี้แถว 2 นะคะ เขาให้มาทุกจุดเลยแล้วก็ ถ้าเป็นแอร์คันนี้เป็นแอร์ราวมาให้เราแล้วนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ให้เซ็นเซอร์เลยนะคะ หลายจุดเลยทีเดียว โห 6 จุดเลย ดูดิเขาให้ความปลอดภัยมาแค่ไหนเนาะตัวนี้ก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้านในเดี๋ยวหวานพาดู ข้างหลังนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย มีนี่ จุดชาร์จไฟให้นะคะสำหรับใครอยากชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้ที่จุดบุหรี่มาให้ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วน้ำมาให้ด้วย เขาค่อนข้างใส่ใจมากเลยนะคะ ส่วนข้างหลังเนี้ยค่ะเขามีจอมาให้แยกด้วยนะคะ ตัวนี้มีหูฟังด้วยนะคะ แยกระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่เผื่อคุณลูกอยากดูการ์ตูนนะคะ เรามีหูฟังมาให้ ส่วนหวานจะพาไป test drive กันว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
คันนี้นะคะให้กล้อง 360 องศามาให้นะคะ ส่วนเรื่องแอร์เขาจะแยกซ้ายขวาให้เรานะคะ เป็นระบบดิจิตอลหมดแล้ว เดี๋ยวหวานพา ไป test drive กันเลยไป ดูคันนี้นะคะ ท้ายตัวนี้นะคะ ถือว่าไม่ทิ้งท้ายนะคะ ไม่หน่วงท้าย ตัวนี้เป็นเห็นไหม central lock เลยนะ ขับดีมาก อันนี้หวานเป็นผู้หญิงตัวเล็กมากเลยนะ สูงแค่ 155 แต่ขับรถคันนี้รู้สึกว่าก็สบาย ทัศนวิสัยดีกระจกเสา A เสา B นะคะ ไม่บังนะคะ ถือว่าเขาทำโครงสร้างมาได้ดี เดี๋ยวหวานลองเดี๋ยววิ่งยาวๆให้ดูนะคะ ระบบเบรก แน่นมาก นุ่มมากพี่ อันนี้หวานแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมองหารถครอบครัวอยู่ จัดไปเลย คือ ถ้า ลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ หวานอยากให้เข้ามา test drive นะคะ เต็นท์เราอยู่แถวตลิ่งชันนะคะพี่ ถ้าอยู่ไม่ไกลอย่างเงี้ยหวานสามารถขับไปให้ดูได้นะคะ คือคันนี้ถ้า ใครหารถครอบครัวนะคะ หวานแนะนำเลย ขับสบายมาก นุ่มมากเวลาขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวานบอกเลยว่า ดีมากเขาทำช่วงล่างได้มาดี อยากให้เข้ามา test drive จริงๆนะคะพี่ พูดอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าพี่ลองมา test drive ด้วยตัวเอง พี่อาจจะชอบ คือหวานน่ะเคยขายมาก่อนตอนเป็น อยู่มือหนึ่งเนาะคันนี้ลูกค้ายอดจองก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ตั้งแต่ออกมา ลูกค้า ก็รอรถนานมากเลยนะคันนี้ แต่ราคาที่เขาขายเหมือนที่บอกอย่างที่บอกอะค่ะ1.5 ล้านแต่คันนี้เราขายแค่800,000 กว่าบาท คันนี้เป็นรถปี 19 ใหม่ คือถ้าพี่เอาไปอ่ะพี่ใช้ได้อีกหลายปีเลยค่ะ 20 ปีก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าหวานต้องบอกก่อนรถอ่ะออกไปไม่ได้จบแค่ซื้อไปนะคะ ค่า maintenance ค่าบำรุงรักษาตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้สูงเลย แล้วก็อะไหล่ก็รอไม่นาน เพราะว่าศูนย์บริการค่อนข้างเยอะ ถ้าอยู่แถวนี้ก็มีทั้งพวกเส้นกาญจนานะคะ เส้นบรมเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางบัวทองก็มี รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอด เจ้าของมือเดียวด้วย คันนี้นะคะเขาให้ความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าตรงเบาะแล้วก็เป็นแผงค่ะ เป็นแผงม่านเลย อันนี้เขาใส่ใจมากหวานถึงบอกไงว่าถ้าเป็นครอบครัวหวานแนะนำเลยว่า แนะนำคันนี้พวกระบบปลอดภัยให้มาเยอะมากกับราคานี้คุ้มมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีระบบฉีดล้างไฟหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าตกเย็นปุ๊บบางคนเนาะผู้หญิงขับรถตั้งแต่เช้า หวานบอกเลย เปิดไฟอัตโนมัตินะคะ หรือลูกค้าลงอุโมงค์ ไฟหน้าเขาเปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก็ถือว่า ระบบพวก ออปชั่นคือให้มาดีมากค่ะ ไปเดี๋ยวหวานพาไปเก็บรถแล้ว
ก็ประมาณนี้นะคะ รถที่หวานรีวิวไปนะคะถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวหวานจะทิ้งเบอร์โทรมาให้นะคะ เดี๋ยวเช็คดูว่า FC หวานจะเยอะไหม อย่าลืมโทรมานะคะ 0878884525 หวานยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย